สวัสดีครับ ตอนนี้ น้องวาได้เวลา ไปทำงานแล้ว ไปทำงานแล้วนะครับ ไม่ได้อาบน้ำอยู่นี่จะไปอาบน้ำอยู่ที่นู่นนะครับ ไป เดินทางไป มอมแมม มอมแมมครับ ผมจะไปทำงานแล้วได้เวลา ที่ผมจะไปทำงานแล้วนะครับ ไปเดินเดินเดิน เดินตามพี่เอิร์ธ อุ้ยเอาอีหยังนะเอิร์ธบึง ไปเดิน ทางเดินนี่คือแบบ ต้องสำรวจ ต้องแวะ ต้องได้แวะ เอา ชอบมากนะต้นต้นเนี่ยต้นหมาก ขอกินต้นหมากก่อนครับ นี่แหละต้นนี้แหละ ต้นนี้แหละมันจะหมดแล้วต้นนี้ ฮักเท่ๆ เอาบ่เอา ไปไปเดิน เอายังสนใจอยู่บ่นี่ อือ เรียบร้อย ผมจะเอาไปด้วย ไปเอาไปกินอยู่นู่นแหละไป หอบหอบ ไปหอบไป หอบเอา ไปแล้วได้ต้นหมากไปด้วย ไปเดินเดินเดิน ไปแล้วนะครับ มาถึงผมก็จะมาอาบน้ำ อาบน้ำหน่อย อาบน้ำก่อน นี่อาบน้ำให้หล่อๆก่อน เออเตรียมตัวทำงาน ยืนนิ่งๆให้พี่เอิร์ธอาบน้ำให้หล่อๆ ใช้ยางพับอะ อาบก็ไม่ได้อยู่นิ่งเด้มือก็กิน
รถ รถ ไหนพี่สาวล่ะ
ยังไม่มา
กำลังมาครับกำลังมา กำลังมา
ขึ้นรถยัง
<laughs>
หมดแล้ว
เว้ยขึ้นตั้งแต่กี่โมง
ชื่อเมื่อกี้นี่
อ๋อ มาถึงนี่กี่ชั่วโมงวะมาถึงของวันพรุ่งนี้อะ
เช้า เช้า ไกลเนาะ
อยู่ไหนล่ะ
การ
มาถึงนี่ประมาณหัวรุ่ง
ใช่ ประมาณหัวรุ่ง
นั่งรถอะไรมา ตัว
อู้แต่แซบแต่แซบ เสริมรอก่อนเสริมรอก่อน อาบน้ำก็รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียว หนาบ้านได้ล้างให้ก่อนเนาะว่าล้างหนาให้ก่อนเนาะ อาบน้ำให้ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเลยนี่ นิ่งๆให้พี่เอิร์ธถูตัวให้ หันกลับไปกลับมาอยู่นี่ เมื่อเช้าคึกคึกมากเลยเมื่อเช้า
ได้ยินเสียงมันร้องนะ
เจอน้ำฝนเนี่ยเจอน้ำพี่เอิร์ธเอาให้กินเนี่ย คึกใหญ่เลย หันหน้ามาหันหน้ามาล้างหน้าก่อนนี่หน้ามีแต่อึนี่ ดูหน้าสินะนะอึติด
นี่
นิ่งนิ่งไม่ค่อยเป็น นิ่ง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  จะได้รอรอ
เข้าตามันไม่เอิร์ธน่ะนะ
ไม่เข้า
มันหลับเป็นไง
หลับไป <laughs> ทางนี้ทางนี้นี่ทางข้างทางนี้มิแต่ ติดอึไง นอนนอนกลางคืนก็นอนทับอึตัวเอง หันตูดมาแล้วตูดใครเนี่ย ตูดใครเนี่ยหางหายหมดแล้วดึงหางตัวเองเล่นไง อาบน้ำให้รอๆก่อน
ดูไข่ช้างนี่
เห็นแล้ว
<laughs> โชว์หนอนแล้วโชว์หนอนแล้ว โชว์หนอนแล้วพี่วา พี่วาไม่ค่อยจะโชว์หนอนให้ใครได้เห็นง่ายๆ อาบน้ำได้รอแป๊บหนึ่ง เอาเอาจะรอแล้วจะรอแล้วจะรอแล้ว นี่รอหรือยัง สดชื่นได้อาบน้ำนะ ถูถูแบบนี้ถูเอาเอา คันคันครับคัน แก้มแก้มเออนั่นแก้มทั้งนี้ไหม เอาอยากกินน้ำเหรอ กัดสายยางไว้บัดนี้ ถูถูถูจะได้รอรอถูถู
เย็น
อ่า ไอ้นั่ง นั่งแล้วนั่งแล้ว ไม่นั่งไม่นั่ง มาทางนี้มาทางนี้ เย็นไหมเย็นสบายไหม เย็นสบายไหมพี่เอิร์ธอาบน้ำให้เย็นสบายไหม เออเออเออ เดี๋ยวสินั่งวิหันนี่เอิร์ธ นั่งแล้ว พามาทางพี่ นั่งแล้วนั่งแล้ว ได้รอรอแป๊บเดียว เอ้ยเอ้ยเล่นน้ำสกปรกแล้วเอิร์ธมาทางนี้ เอ้ยอาบน้ำมาทางนี้มาทางนี้น้ำสกปรกแล้วนั่น มามา หันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้เร็ว หันหน้ามาเร็ว รอรอได้แป๊บแป๊บ น้องวารอได้แป๊บแป๊บ อาบน้ำรอรอ นักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารนะครับนู่นอาหารอะไรอยู่ตรงนู่น สำหรับคลิปนี้ลาขอลานะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม